คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปวิดีโอสาธิตการใช้เครื่องบรรจุแคปซูลขนาด หนึ่งร้อย เม็ดรุ่น abs ของทางร้าน DXFILL ของเรานะครับ ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักเกี่ยวกับอุปกรณ์ทั้ง เจ็ด ชิ้นนะครับ ว่าแต่ละตัวเนี่ยมันทำหน้าที่อะไรบ้างนะครับ เริ่มจากตัวแรก แผ่นนี้เรียกว่าแผ่นเกี่ยวัตถุดิบนะครับ หน้าที่ของมันก็คือว่าใช้เกี่ยวัตถุดิบลงไปในตัวแคปซูลของเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นสมุนไพรหรืออะไรก็ตามนะครับ ใช้ตัวนี้ในการเกี่ย ตัวต่อมานะครับ ตัวนี้เรียกว่าแผ่นกั้นวัตถุดิบนะครับ หรือว่าแผ่นกั้นยาของเรานั่นเอง เวลาเราจะเกลี่ยเนี่ย เราก็จะต้องใช้ตัวนี้ครอบลงไปนะครับ เพื่อไม่ให้ยาเนี่ยมันหกเลอะเทอะ ตัวต่อมาครับ แผ่นกดอัดวัตถุดิบนะครับ แผ่นตัวนี้เนี่ยหน้าที่ของมันก็คือว่าใช้กดอัดวัตถุดิบนะครับ กดตัวยากดตัวสมุนไพรลงไปในแคปซูลนะครับ เพื่อให้ยาเนี่ยมันแน่นเต็มแคปซูลนะครับ ตัวต่อมานะครับ ตัวนี้เป็น เป็นแผ่นประกบนะครับ เป็นแผ่นประกบแคปซูลระหว่างตัวสั้นกับตัวยาวเข้าด้วยกันนะครับ จุดสังเกตของมันก็คือว่าจะมีรอยบากทั้งสองด้านนะครับ ด้านซ้ายและด้านขวานะครับ ลักษณะนี้ ตัวต่อมานะครับ แผ่นใส่แคปซูลตัวสั้น จุดสังเกตของมันก็คือว่าด้านบนนะครับจะเป็นรูกว้างนะครับ ด้านล่างเนี่ยจะเป็นรูแคบนะครับ ลักษณะเป็นคอขวดนะครับ เพื่อล็อกแคปซูลตัวสั้นไม่ให้ตกลงมานะครับ ลักษณะนี้ ตัวต่อมานะครับ ตัวนี้คือแผ่นใส่แคปซูลตัวยาวนะครับ จุดสังเกตคือจะมีสปริงนะครับ บีบลงไปได้ อ่าเราเป็นฝั่งที่เราจะใส่วัตถุดิบลงไปนะครับ หรือใส่ตัวยาลงไป เราจะใส่ฝั่งแคปซูลตัวยาวนะครับ อ่าส่วนตัวสุดท้ายนะครับ ตัวสุดท้ายตัวนี้เนี่ยเป็นแผ่นนำร่องแคปซูลนะครับ หรือเรียกว่าไกด์นั่นเองนะครับ เอาไว้ใส่แคปซูลตัวสั้นหรือตัวยาวลงไปนะครับ โดยที่เราไม่ต้องจับเรียงทีละเม็ดนะครับ เราจะมีไกด์นำร่องให้นะครับ แค่เขย่าลงไป อ่านี่ก็จะเป็นอุปกรณ์ทั้ง เจ็ด ชิ้นของเครื่องบรรจุแคปซูลขนาด หนึ่งร้อย เมตร รุ่น abs ของทางร้านเรานะครับ เดี๋ยวเรารู้ขั้นตอนต่อไปในการทำกันครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ก่อนที่เราจะบรรจุแคปซูลนะครับ เราจะต้องทำการแยกแคปซูลออกจากกันก่อนนะครับ แคปซูลเปล่า เวลาผู้ใช้งานซื้อมานะครับ มันก็จะเป็นแคปซูลที่มีทั้งฝานะครับ แล้วก็มีทั้งตัวที่ใส่ยานะครับ เราต้องทำการแยกออกจากกันก่อน อ่าเราก็จะแยกไว้นะครับ ส่วนด้านฝานะครับ เราก็จะแยกไว้นะครับ ส่วนด้านตัวยาวนะครับ เราก็จะแยกไว้นะครับ เพราะว่าเครื่องเครื่องไม่ได้ถอดให้นะครับ เราจะต้องถอดด้วยมือเอง อันนี้คือขั้นแรกนะครับ เดี๋ยวเราดูขั้นต่อไปกันเลย ขั้นแรกเนี่ยให้เรานำแผ่นแคปซูลตัวยาวมาก่อนนะครับ หน้าตาลักษณะมันก็จะเป็นสปริงนะครับ มีสปริงนะครับ จุดสังเกตนะครับ แคปซูลตัวยาวนะครับ แล้วเราก็จะใช้แผ่นนำร่องแคปซูลหรือที่เราเรียกว่าไกด์นะครับอ่าเป็นตัวนำร่องแคปซูลลงไปนะครับ เราไม่ต้องใช้มือจับหยอดทีละช่องนะเราก็สวมลงไปเลยครับ มันจะมีบล็อกอ่ามีบล็อกอยู่นะครับ มันจะล็อกกันอยู่ แล้วเราก็ทำการเทแคปซูลตัวยาวที่เราทำการแยกไว้ตั้งแต่ตอนแรกนะครับ เทลงไปเลยนะครับ ยิ่งเยอะยิ่งลงง่ายนะครับ อย่าเทให้พอดีนะครับ อ่า แล้วเราก็ใช้มือป้องทางออกเอาไว้นะครับ อ่า แล้วเราก็ทำการเขย่าได้เลยครับ เขย่าจากหน้าไปหลังนะครับ เราจะไม่เขย่าขึ้นลงนะครับ เราจะเขย่าหน้าไปหลังหน้าไปหลังนะครับ ยิ่งแคปซูลเยอะนะครับ แคปซูลจะลงไปในรูง่ายขึ้นนะครับ เราก็จะเริ่มเห็นว่าแคปซูลเริ่มลงไปในรูนะครับ เราก็ลองดูนะครับว่าครบหรือยัง อ่า พอครบแล้วนะครับ เราก็จะเทแคปซูลในส่วนที่เกินออกนะครับ โดยมันจะมีช่องทางออกอยู่นะครับ สามารถเทออกไปได้เลย เราก็จะเห็นว่าแคปซูลนะครับ ลงไปถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อาจจะมีบางส่วนนะครับที่มันคว่ำอยู่ เราก็จะใช้มือหยิบมันออกนะครับ แล้วก็จับมันหงายนะครับ สังเกตว่าจะมีน้อยนะครับ ส่วนน้อยที่มันจะคว่ำนะครับ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะหงายขึ้นนะครับ จะสามารถประหยัดเวลาในการผลิตไปได้เยอะนะครับ วิธีการกลับแคปซูลนะครับ เราจะกดแผ่นแคปซูลตัวยาวลงไปเล็กน้อยนะครับ เพื่อให้แคปซูลมันโผล่ขึ้นมา ให้เราเอามือหยิบกลับตัวแคปซูลได้นะครับ เดี๋ยวเมื่อผู้ใช้งานใช้งานไปบ่อยๆ ก็จะเกิดความชำนาญนะครับ ก็จะทำได้เร็วขึ้น นะครับ อ่า อันนี้คือขั้นตอนแรกก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ แคปซูลก็จะเรียงสวยงามนะครับ ครบทุกช่องนะครับ เดี๋ยวเราดูขั้นตอนต่อไป ขั้นแรกเนี่ยเราใส่ตัวแคปซูลยาวแล้วนะครับ ต่อมาเราจะใส่ตัวฝามันบ้างนะครับ หรือแคปซูลตัวสั้นนะครับ เราก็เอาแผ่นใส่แคปซูลตัวสั้นมานะครับ จุดสังเกตก็ ด้านบนนะครับ จะเป็นรูกว้างนะครับ ด้านล่างจะเป็นรูเล็กเป็นคอขวดนะครับ วิธีเช็คนะครับ อันไหนด้านล่างด้านบนเราจะใช้แคปซูลสักตัวหนึ่งนะครับ ลองเอามือหยอดลงไป ถ้าแคปซูลลงไปได้ถึงครึ่งหนึ่งเนี่ย ก็ถือว่าเป็นด้านหน้านะครับ แต่ถ้าแคปซูลใส่ไม่ได้เนี่ย อ่า เป็นลักษณะนี้เนี่ยก็จะอยู่ด้านหลังนะครับ แคปซูลจะไม่ลงไป เราต้องหงายให้ถูกต้องนะครับ ก็คือด้านหน้า ต่อมาเราก็จะใช้ไกด์เหมือนเดิมครับ ไกด์เป็นตัวนำร่องแคปซูล สวมลงไป ลักษณะนี้นะครับ เอามือล็อกไว้ ต่อมาเราก็จะเทแคปซูลตัวสั้นลงไปครับ วิธีการเดียวกับแคปซูลตัวยาวนะครับ เอามือป้องส่วนที่ต้องเทออกไว้นะครับ ล็อกไว้นะครับ อ่าแล้วเราก็ทำการเขย่าเหมือนเดิมครับ จากหน้าไปหลัง จากหน้าไปหลัง เราจะไม่เขย่าขึ้นเขย่าลงนะครับ เดี๋ยวแคปซูลจะร่วง อ่าจะสังเกตเห็นว่าแคปซูลลงไปอย่างเร็วนะ อ่าทีนี้เราก็จะเทออกนะครับ เทแคปซูลส่วนที่เกินออกเหมือนเดิมครับ สามารถใช้มือช่วยได้นะครับ ในการเกลี่ยลง เราก็จะสังเกตเห็นว่าแคปซูลเนี่ยลงไปถึง แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เหมือนเดิมนะครับ ตัวไหนที่คว่ำเนี่ยเราก็จะใช้มือหยิบออกนะครับ จับมาหงายเหมือนเดิมนะครับ ค่อยๆทำนะครับ ไม่ต้องรีบ แรกๆผู้ใช้งานอาจจะยังไม่ค่อยคล่องนะครับ เดี๋ยวพอทำไปเรื่อยๆเนี่ย รอบนึงเนี่ยก็จะประมาณสักไม่เกินสิบนาทีก็น่าจะเสร็จ ครับแล้วเราก็ตรวจเช็คแคปซูลอีกทีครับว่าหงายครบทุกช่องหรือเปล่า นะครับมาเทียบกันดูนะฮะ นะครับเดี๋ยวเราดูขั้นตอนที่สามนะครับต่อไปเราจะใส่ตัววัตถุดิบแล้วนะครับใส่ลงไปในแคปซูลนะครับอันนี้ ในคลิปวิดีโอสาธิตเนี่ยเป็นข้าวสารนะครับข้าวสารบดละเอียดโอเคเราเริ่มกันเลยนะครับเราจะเริ่มใส่ตัวยานะครับไอแคปซูลใส่ตัวยาเนี่ยก็คือแคปซูลตัวยาวนะครับเราก็จะเอา แคปซูลตัวยาวที่เราใส่ไว้แล้วเนี่ยมาเตรียมไว้ นะครับแล้วเราก็จะใช้ แผ่นกั้นวัตถุดิบนะครับลงมาครอบเอาไว้นะครับเพื่อไม่ให้วัตถุดิบเนี่ยหกเลอะเทอะอ่ามันจะมีล็อกพอเราใส่เสร็จทีนี้เนี่ยนะครับเราก็เช็คดูอีกทีว่ามันเหลื่อมกันหรือเปล่าอ่าแล้วเราก็ทำการเทตัววัตถุดิบของเราลงไปได้เลยนะครับ อ่าพอเราเทวัตถุดิบเรียบร้อยนะครับเราก็จะใช้แผ่นเกลี่ยวัตถุดิบนะครับในการเกลี่ยยาลงไปในแคปซูลวิธีการเกลี่ยคือเราจะเกลี่ยทีละฝั่งนะครับจากหน้าไปหลังจากหลังไปหน้า เราก็ค่อยๆเกลี่ยลงไปนะครับไม่ต้องรีบนะครับขั้นตอนนี้ใจเย็นๆนะครับ พอเราเห็นว่าวัตถุดิบเริ่มเต็มในระดับหนึ่งเนี่ยเราก็จะเกลี่ยวัตถุดิบออกนะโดยผ่านช่องเป็นช่องเทออกนะครับเราก็จะเกลี่ยลงไปนะครับ ความยากง่ายของการเกลี่ยเนี่ยอาจจะขึ้นอยู่กับตัววัตถุดิบด้วยนะครับวัตถุดิบบางชนิดเนี่ยอาจจะมีความเหนียวนะครับหรือว่าจับตัวกันเป็นก้อนแต่ลักษณะข้าวเนี่ยก็จะง่ายหน่อย พอเราเกลี่ยวัตถุดิบจนเสร็จนะครับเราก็จะเอาแผ่นกั้นวัตถุดิบออกนะครับ ทีนี้เราก็จะมาเช็คว่าตัวยาแน่นไหมโดยการที่เราจะใช้แผ่นกดอัดวัตถุดิบนะครับมากด วางลงไปที่ตัวยานะครับให้มันตรงล็อกกันนะครับ อ่าแล้วก็ไม่ต้องออกแรงมากนะครับแค่กดลงไปเบาๆอ่าถ้ากดไม่ลงในลักษณะนี้แสดงว่ายาเนี่ยแน่นดีแล้ว อ่าอาจจะมีส่วนที่มันยังเป็นหลุมอยู่บ้างเนี่ยเราก็ใช้การเกลี่ยกลับเข้าไปเหมือนเดิม นะครับโดยใช้แผ่นเกลี่ยนะครับเกลี่ยเข้าไปนะครับ อ่าเราก็เกลี่ยให้ทั่วนะครับ ขั้นตอนนี้เนี่ยมันขึ้นอยู่กับตัวยาด้วยนะครับตัววัตถุดิบด้วยบางตัววัตถุดิบเนี่ยเกลี่ยครั้งเดียวก็ไม่ต้องอัดก็ได้นะครับหรือว่า วัตถุดิบบางตัวเนี่ยมีความฟูนะครับอาจจะต้อง กดอัดกันถึง สองถึงสาม รอบก็ได้นะครับอันนี้แล้วแต่ตัววัตถุดิบนะครับ อ่าพอเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะเทตัวยาออก อ่านะครับส่วนขอบๆเนี่ยที่เหลืออยู่เราก็จะหยิบเทนะครับแต่ต้องค่อยๆปาดนะครับระวังตัวยาจะหลุดออกจากแคปซูล อ่าแบบนี้เราก็ลองมาเช็คดูอีกทีครับว่าตัวยาลงไปครบ ทุกแคปซูลหรือยังนะครับ อย่างนี้ก็ถือว่าจบขั้นตอนของการใส่วัตถุดิบนะครับเดี๋ยวเราดูขั้นตอนต่อไป ครับอ่ามาถึงขั้นตอนสำคัญแล้วนะครับขั้นตอนการที่เราจะทำแคปซูลให้สมบูรณ์นะครับคือการเอาฝามาประกบกับตัววัตถุดิบขั้นนี้เนี่ยเราจะต้องใช้แผ่นประกบแคปซูลนะครับจุดสังเกตก็คือจะมีรอยบาก นะครับทั้งสองด้านนะครับแต่ด้านล่างจะไม่มีนะครับจะมีเฉพาะด้านบน นะครับ อ่าให้เรานำแผ่นประกบเนี่ยไปประกบกับ ตัวแคปซูลตัวสั้นนะครับวิธีการประกบคือเราจะหันบากขึ้นนะครับหันบากขึ้นแล้วเราจะเอาลงไปประกบกับแคปซูลตัวสั้นนะครับลักษณะนี้นะครับสังเกตที่รอยบากนะครับรอยบากจะต้องขึ้นนะครับขั้นตอนนี้สำคัญถ้าขั้นตอนนี้ผิดเนี่ยจะประกบไม่ได้นะครับ รอยบากขึ้นนะครับอ่าพอเราใส่เข้าไปแล้วเนี่ยมันก็จะล็อกกันนะครับมันจะเขยื้อนไม่ได้แล้วเราก็จะทำการพลิกมันนะครับ อ่าก็จะสังเกตเห็นว่าแคปซูลไม่หล่นลงไปแล้วนะครับแล้วเราก็จะเอาไปประกบกับแคปซูลตัวยาวครับที่เราใส่วัตถุดิบเอาไว้แล้วมันก็จะมีล็อกของมันนะครับมันจะลงไปพอดีขั้นตอนนี้เนี่ยเราก็จะทำการกดนะครับโดยการใช้สันมือนะครับกดลงไปนะครับ เราจะได้ยินเสียงนะครับเสียงของวัตถุดิบเนี่ยมันกำลังลงไปนะครับ กดไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าเสียงมันจะเริ่มเงียบนะครับ ถ้าเสียงเริ่มเงียบเนี่ยก็แสดงว่าแคปซูลโดยส่วนใหญ่เนี่ย ค่อนข้างที่จะเข้ากันแล้วนะครับ ถ้ามันเริ่มไม่สู้มือแล้วเนี่ยก็แสดงว่าแคปซูลเริ่มสมบูรณ์นะครับ ต่อมาเราจะทำภาชนะนะครับภาชนะมาลองตัวแคปซูลก่อนนะครับเราจะหยิบแผ่นบนขึ้นมานะครับแผ่นแคปซูลตัวสั้นขึ้นมานะครับจะสังเกตเห็นว่าแคปซูลตัวสั้นเนี่ยหลุดออกไปหมดแล้วแล้วเราก็จะทำการหยิบแผ่นประกบขึ้นมานะครับหยิบขึ้นมาตรงๆยังไม่ต้องพลิก จะเห็นว่าแคปซูลเรียงติดกันสวยงามนะครับทีนี้เราก็จะพลิกครับพลิกคว่ำมันลงไปนะครับที่ภาชนะที่เราเตรียมไว้ถ้ามันยังไม่ลงก็ใช้มือช่วยหน่อยนะครับ ใช้มือช่วยหน่อยเบาๆนะครับไม่ต้องแรงขั้นตอนนี้ ก็จะสังเกตเห็นว่าแคปซูลนะครับประกบเข้ากันอย่างสวยงามอ่าเดี๋ยวลองแกะแกะเทสดูสักตัวหนึ่งว่าเป็นไงสมบูรณ์ไหมนะครับ อ่า อ่าแบบนี้ก็ถือว่าสมบูรณ์ นะครับมีตัวยานะครับอันนี้ก็ถือว่าจบขั้นตอนของเครื่องบรรจุแคปซูลนะครับขนาดร้อยเม็ดนะครับรุ่น abs ของเรา นะครับก็สวยงามนะครับหนึ่งร้อยเม็ดนะครับอันนี้ถือว่าสมบูรณ์นะครับแต่ว่าโดยปกติเนี่ยอาจจะสัก เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับโอกาสสำเร็จแต่อันนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยก็ขอจบคลิปไว้ประมาณเท่านี้ครับขอบคุณครับ